การดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จัดเป็นทานใหญ่หรือมหาทาน การรักษาใจตัวเองสำคัญพอๆกับการรักษาพยาบาลกายผู้อื่น การแบกภาระคนป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ มีอาการลูกผีลูกคน ไม่รู้จะหายหรือจะวายวาง นั่นเป็นทุกข์เป็นความกดดัน เป็นเครื่องก่อโทสะได้แรง ฉะนั้นเป็นธรรมดาถ้าจะคิดไม่ดีบ้างอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องดูภาพรวม ถ้าปฏิบัติต่อผู้ป่วยดีสม่ำเสมอ แม้จะมีโทสะบ้างคิดอกุศลบ้าง แอบเร่งเวลาให้ไปไปเสียทีบ้าง ก็ต้องบอกว่าโดยรวมเป็นกุศล ได้บุญกว่าได้บาปมาก เพราะการพยาบาลดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นั้น จัดเป็นทานใหญ่ที่ต้องใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจสูง ในอันที่จะช่วยให้อีกชีวิตดำรงคงอยู่ต่อ จึงมีอานิสงส์สูงเป็นธรรมดา ฐานะของผู้ป่วยที่มีกับเราเป็นองค์ประกอบที่ก่อให้เกิดการขยายผลบาปบุญกับเราได้ เช่นหากเป็นพี่ป้าน้าอาที่ไม่ได้มีบุญคุณทางเลือดเนื้อ ก็ไม่ได้ทำให้บาปบุญขณะดูแลมากหรือน้อยไปกว่าดูแลคนทั่วไปที่ไม่ใช่ญาติ แต่หากเป็นพ่อแม่ซึ่งมีบุญคุณให้เลือดให้เนื้อเรามา อย่างนี้ขยายผลบาปบุญได้เป็นร้อยเป็นพันเท่า ขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาดีเลวแค่ไหนรับผิดชอบอย่างไรด้วย แต่ต่อให้พ่อแม่ทำเรื่องเลวร้ายกับเรา พ่อแม่ก็ยังเป็นฐานที่ตั้งของบุญบาปอย่างใหญ่อยู่ดี เป็นกฎเหล็กทางธรรมชาติ คือถ้าไม่มีพวกท่านเราก็ไม่อาจมีชีวิตเกิดมาได้ และถ้าเคยนึกอยากให้ญาติที่ป่วยติดเตียงแต่ตายไปเสียทีเป็นบาปไหม อาการทางจิตที่อยากให้ญาติจบชีวิตก็มีอยู่หลายแบบหลายระดับ เช่นอยากให้เขาพ้นทุกข์พ้นร้อนด้วยเมตตา ต่างกันมากจากมีโทสะมีน้ำโหอยากให้ตัวเองพ้นทุกข์พ้นร้อนจากภาระนี้เสียที เพราะโทสะประเภทอยากให้แต่ตายไปเสียทีนั้น มีทิศทางเดียวกับการแช่งชักหักกระดูก แม้ดูแลเกื้อกูลอยู่โดยอาการทางกาย ก็เป็นบุญทางกายแต่เป็นบาปทางใจระคนปนกัน การรักษาใจตัวเองจึงมีส่วนสำคัญพอๆกับรักษาพยาบาลกายผู้อื่น ทางหนึ่งที่เป็นไปได้จริง คือให้ชวนพูดคุยธรรมะดีๆ หรืออย่างน้อยเล่าเรื่องที่เป็นกุศลกับเขา เพราะต่อให้ผู้ป่วยไม่ได้สติ โสตประสาทของเขาดับไม่รับรู้ กระแสจิตที่ส่งเสียงสว่างของคุณ ก็กระทบจิตที่อยู่ในภวังค์ของเขาได้อยู่ดี ดังที่มีเคสตัวอย่างมากมาย ที่ผู้ป่วยบอกว่าได้ยินเสียงสวรรค์อยู่ในฝัน ฟื้นมาถึงรู้ว่าไม่ใช่เทวดานางฟ้าจากเบื้องบน แต่เป็นเทพในร่างมนุษย์ที่เฝ้าดูแลตนอยู่นั่นเอง ที่สำคัญที่สุด เขาจะได้ส่วนหรือไม่ได้ส่วนกุศลจากน้ำจิตคุณก็ตาม ใจคุณเองนั่นแหละ จะได้มีโอกาสบ่มเพาะบุญกุศลชนิดแรง เพราะสามารถเอาตัวรอดจากนรกทางใจแบบที่คนอื่นยากจะทำได้